หูแตะพอกับแม่มันพอมันซื้ออ่อนแม่มันซื้ออุ๋ย
อ๋อโอ้ย พี่น้องเอ้ยปจนประกาศประท่านพี่น้องเอ้ยรางวัลออกหลายอีหลีครับ
ออกเรื่อยๆนะครับ
รางวัลต่อไปนะครับ เป็นรางวัลหม้อหุงข้าว ผู้โชคดีคือคุณนุจรีวรรณยุกต์ครับ มาจากถ้ำพระ หัวตะพานอำนาจเจริญครับพี่น้อง
โอ้ พี่น้องอำนาจเจริญ
อ้าวพี่น้องอำนาจเจริญกันมาร่วมบุญร่วมกุศลน้ำเฮา
อัน
แล้วก็โชคดีไปนะครับ
ดีแต่ของรางวัลกลับบ้านน้ำนะครับ
อันอัน พูดน้อยๆเนี่ยเอาไว้ทลอดได้หลอดหารางวัล
นอกนอกนั้นนอกนั้นรอดมาได้คน
นอกนั้นรอดบ่ได้พกคน
อ่าเป็นอภินันทการจากเหล่ากาชาดนะครับ จัดเจ้าหน้าที่เรามานี่พี่เต็กอุปุปิปินะครับ
อ่ะตู้เย็นตอนนี้เหลืออยู่หก ตู้เย็นยังเหลือหกเครื่องนะคะ พี่น้องค่ะ
ครับ
เป็นกาต้มน้ำนะคะ กาต้มน้ำไฟฟ้าคุณนิออนเริ่มงอกนะคะ จากตำบลยะมอกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะขอแสดงความยินดีค่ะ
อำเภอเมืองอีกแล้วครับพี่น้องอ่าพี่น้องอำเภอเมืองนี่โชคดีกันดีครับ
ว่าเป็นขนกันมาเบิด
ขอให้
ตำบล
โอ้ยแต่ยังว่าผมขี่รถเข้ามาหอด
รวยขอให้รวย
เห็นพยาบาลประกาศกันดีกว่า
ที่มาช่วยกาชาดวันนี้
โอ้ยกาชาติเพิ่นมือนี้เด้อพี่น้องเด้อมือสุดท้ายเพิ่นว่ามาเมียนเขาว่ามั่งขั้วเนาะเมียนขั้วเมียนรางวัลให้เพิ่นเลย
มาทั่วครับ
ฮะ
อันไหนครับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์คันที่สิบหกออกแล้วพี่น้องโอ้ย
มอเตอร์ไซค์ออกอีกแล้วหนึ่งคันครับ
ลงแล้ว เออบ่ได้ตัวเด้อพี่น้องบ่ได้ตัวเด้อ
โอ้ ยพี่น้องเลยเหลือขั้นสุดท้ายเลย
ออกแล้วบาทเหลือคันสิบเจ็ดเด้อบาทนี่โอ้ยคนที่สัมผัสก่อนว่าสิบหกนี่มันสีแดงที่ผมวายนี่บ่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะขอขออนุญาตเรียนเชิญกับเรียนเชิญท่านรองนพพงพลานิสัยนะคะ บนเวทีนะคะกล่าวกล่าวกล่าวรอบสักครู่นะคะ
ครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอห้วยทับทันด้วยครับเรียนเชิญบนเวทีครับผม
ค่ะ ท่านนายอำเภอวังหิน
ครับท่านนายอำเภอวังหินครับเรียนเชิญบนเวทีหน่อยครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านอานนท์หนุนชู.